ที่บอกนะครับยังไม่มี fail นะครับผม ถ้ามา fail ในคลิปก็เขินๆหน่อยนะครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว Summoners War ครับยินดีต้อนรับสู่ Petechee Channel นะครับก็กลับมากันอีกครั้งนะครับกับการแชร์ทีมลงดันต่างๆนะครับผมซึ่งก็ห่างหายไปกันนานนะครับก็วันนี้ผมจะมาแชร์ทีมลงดันอเวค 2วากาบอลลมนะครับหรือว่าลอยนะครับผมซึ่งทีมที่ผมไปหามาเนี่ยก็ เป็นทีมที่บ้านๆนะครับแต่เวลาเนี่ย ค่อนข้างไม่ได้เร็วนะครับผมก็เดี๋ยวจะเปิด rune ให้ชมก่อนครับก็ตัวแรกนะครับ e f i t Fire นะผมก็ rune ก็แบบ R E X บวกอะไรก็ได้หรือดีที่สุดเนี่ยก็จะเป็นเคาน์เตอร์นะครับผมก็จริงเนี่ยเลือกไม่ต้องเท่านี้ก็ได้นะครับทำเป็น damage เยอะขึ้นเนี่ยก็จะจบไวขึ้นนะครับแต่อันนี้ผมเอาไว้แบบใช้ guild war ด้วยก็เลยต้องมีเลือดพอสมควรนะครับไม่งั้นมันจะโดนตีตายนะครับผมโอเค ส่วนตัวที่2ครับก็เป็นฟานนะครับผมก็ฟานเนี่ยเป็นอีกหนึ่งสุดยอด support อยู่แล้วนะครับก็ ใส่ rune ง่ายๆครับ EX บวกเลยก็ได้นะครับถ้าเอาไว้ลงดันแต่ถ้าจะเอาไว้อย่างอื่นด้วยเนี่ยก็แนะนำให้ใส่วิวนะผมเพราะตัวกลางปีเนี่ย ควรจะมีวิวไว้นะครับเพราะว่าการโดน re-skill ใน turn แรกนะครับผมก็เน้นเลือดนะครับผมแล้วก็ speed นะครับผมที่เหลือเนี่ย Attack Def ก็มีติดไว้ก็ได้นะครับส่วนตัวที่3นะครับเป็นชิลลิ่งนะครับผมก็ฟักทองนะพอเอาไปดูด buff ของบอลนะครับผมก็ที่ใส่อยู่ก็ได้เป็น EX Destroy นะจริงๆเป็น EX บวกอะไรก็ได้นะครับเน้นเลือดเยอะๆ Attack นะครับ Def Speed นะครับผมแล้วก็แม่นยำนะครับจริงๆทำ crit damage ได้ก็โอเคครับแต่อันนี้ผมเนี่ยเอาไว้ใช้ Guild War อีกเช่นเคยก็เลยต้องเน้นอึดพอสมควรนะครับผมแล้วก็ Artifact เนี่ยถ้าอยากให้แบบสายเนี่ยมี damage ก็ additional damage ตาม speed ครับจะมีผลเยอะมากๆครับเพราะว่าเมื่อฟักทองมี buff เยอะเนี่ย speed จะยิ่งไวครับแล้วยิ่ง speed ไวเนี่ย skill หนึ่งก็จะยิ่งแรงครับแล้วบวก Artifact เข้าไปอีกเนี่ยบอกเลยครับว่าตีหลายพันได้เลยนะครับผม โอเคอีกตัวหนึ่งก็เป็นรอยนะครับไม่มี rune เลยนะครับผมก็ตัวเปล่าก็ทีมเนี่ยเฉลี่ยเนี่ยเวลาประมาณ2นาทีนิดๆนะครับแต่ ยังไม่มี fail แล้วผมก็เป็นอีกหนึ่งทีมที่ค่อนข้างชัวร์มากๆครับตอนนี้ยังไม่เห็น fail เลยแต่ถ้า rune อาจจะไม่เท่านี้เนี่ยก็แต่ผมก็ไม่น่าจะ fail นะเพราะว่าเดี๋ยวลองลงให้ดูกันนะก็ถึง rune จะไม่เท่าเนี่ยแต่ก็คิดว่าไม่น่า fail นะผมเพราะว่าทีมนะค่อนข้างสมบูรณ์ครบถ้วนครับมี support มีเปิดเกาะแล้วก็มีดูด buff นะครับผมไปเดี๋ยวเราลองไปลงให้เพื่อนๆดูกันเลยดีกว่าครับว่าเป็นไงนะครับผม โอเคก็มาถึงในดันนะครับผมก็เนี่ยรอยก็ตายอยู่แล้วนะครับเพราะเราไม่ได้ใส่ rune นะผม แล้วก็อีฟิตไฟก็ตีไปครับผมทองก็ช่วยทำ damage ได้นะครับแต่ก็ไม่ได้เยอะมากนะ ก็ตีประมาณ 6,000 กว่านะครับซึ่งมันก็ไม่เท่าฟิตไฟอยู่แล้วล่ะเพราะฟิตไฟเนี่ย เป็นสาย damage แรงๆเลยนะครับ โอเคก็ยิงไปนะครับก็ถ้าตัวไม่อึดมากเนี่ยเห็นไหมฟาร์มผมเนี่ยเลือด 20,000 กว่าก็โดนไปครึ่งหลอดอยู่นะครับแต่อย่างที่บอกนะครับยังไม่มี fail นะครับผมถ้ามา fail ในคลิปก็เขินๆหน่อยนะครับ แต่ไม่น่ามีครับไม่น่ามี fail นะครับก็วากาบอลเนี่ยมันกันมี buff โล่นะครับผมฟักทองก็ช่วยดูดได้ทำให้ไม่เสียเวลามากนักนะครับ ก็ซึ่งการลงดันอเวค 2เนี่ยโดยใช้3ตัวเนี่ยมันจริงๆมันก็ค่อนข้างยากครับโดยบางด่านเนี่ยยากมากๆเลยซึ่งด่านนี้ก็เป็นอีกหนึ่งที่ค่อนข้างลำบากอยู่พอสมควรนะครับ แต่ทีนี้เนี่ยก็ผ่านได้สบายครับผม ถึงห้องบอสครับก็อันนี้ทีมนี้จะเป็นตีบอสโดยตรงไปเลยนะครับ ก็เสาซ้ายครับจะโจมตีทุกๆตัว3ครั้งนะครับ damage ก็จะแรงขึ้นตาม buff แดงของเรานะครับผมส่วนอีกอันนึงเนี่ยจะเป็นโจมตีสัตว์ทุกตัวโดยมีโอกาส อ๋อเป็นลบ buff นะครับผม โอเคฟานตายไปฮะเฮ้ยปกติผมลงมีตายด้วยนะ แต่ก็ผ่านได้สบายนะครับเพราะอีกฝั่งเนี่ยไม่ได้มี heal นะครับผม แล้วฟักทองเนี่ยมันค่อนข้างแบกได้แน่นอนครับเป็นธาตุน้ำที่แบกได้สบาย โอเคเนี่ยผมลงมา 87% ละ เนี่ยเวลาเฉลี่ยก็2นาทีนะครับไอ้ที่ 1.27 เนี่ยผมจำทีไม่ได้ละ โอเคเดี๋ยวลงมาอีกสักรอบให้ดูแล้วกันนะครับ แต่ที่ผมดูเมื่อกี้ทีมมันก็ดูเหมือนเสี่ยงๆนะแต่ผมปล่อย auto มาเนี่ยก็เจอถึง 87% อ่ะยังไม่มี fail นะครับซึ่งประมาณ 87% เนี่ยก็น่าจะประมาณ70 กว่าทีนะครับ ก็คิดว่าไม่น่า fail นะครับไม่น่า fail ก็เดี๋ยวไปห้องบอสกันเลยดีกว่านะครับก็ถึงห้องบอสนะครับก็เนี่ยเรากางปีกไปครับผมก็ค่อนข้างปลอดภัยนะครับถึงอีกฝั่งจะลบ buff ได้เนี่ย แล้วก็การลบ buff ของเนี่ยไม่ชัวร์ด้วยนะครับโอเค แล้วรอบนี้ดูไม่ค่อยมีความอันตรายในการลงเลยนะครับ ก็จบกันไปแล้วครับสำหรับการแชร์ทีมอเวกรอยขั้น2นะครับหรือว่ากระบอลนะครับผม ซึ่งตัวนี้บอกเลยครับ เป็นตัวที่เก่งมากๆครับก็เดี๋ยวผมทำเสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวผมจะลองเอามารีวิวตี Guild War ให้เพื่อนๆรับชมกันนะครับซึ่งตัวเนี้ยมัน RTA ได้ก็จริงนะครับแต่ตอนเนี้ยมันเป็น5ดาวแล้วนะครับซึ่งมันจะเล่นยากกว่า4ดาวเยอะมาก ก็คิดว่าน่าจะรีวิวในส่วนของแค่เรื่องการใส่ rune แล้วก็การเอาไปใช้งานนะครับผมโอเคก็คลิปนี้ก็มีประมาณเท่านี้แล้วกันนะครับผมก็ขอฝากสปอนเซอร์ใจดีทั้งสองท่านนะครับไม่ว่าจะเป็น Autopilot นะครับรับบริการฟาร์มเล่นนาทีนะครับผมโค้ชจากเกม Summoner นะครับลิงก์อยู่ด้านล่างเลยส่วนใครอยากเติมแพ็คในเกมนะครับผมในราคาที่ถูกกว่าเติมเองก็อย่าลืมเพจ Elastic Shop ครับเติมเกมไวปลอดภัย 100% ลิงก์อยู่ด้านล่างเลยครับผมส่วนใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดถูกใจแล้วก็กด Subscribe นะผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผมซึ่งตอนนี้ผมเนี่ยโหลดโปรแกรมตัดต่อมาเรียบร้อยนะครับผมก็จะพยายามทำคลิปมาให้เพื่อนๆรับชมกันเรื่อยๆนะผมก็ฝากติดตามกันด้วยนะผมวันนี้ผมขอตัวลาก่อนนะครับสวัสดีครับทุกคนบ๊ายบาย